สวัสดีค่ะทุกคนก็กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้ก็มาแสงจ้าเชียวนะคะ ก็นะคะคลิปนี้ที่กิฟจะมาพูดก็คือเป็นคลิปลดน้ำหนักของกิฟนะคะ ตอนนี้ก็เป็น EP ที่ 4 แล้วค่ะ ก็กิฟทำมาได้เกือบเดือนนึงแล้วนะคะ ก็คลิปนี้นะคะกิฟจะมาพูด ในเรื่องของการออกกำลังกายนะคะว่าลดน้ำหนักตอนแรกของกิฟเนี่ยกิฟออกกำลังกายยังไงแล้วก็ จริงๆแล้วควรจะออกยังไงนะคะ ก็มันอาจจะไม่ได้ถูก 100% นะเพราะว่ากิฟก็ลองผิดลองถูกมาแล้วก็เลือกสิ่งที่มันเข้ากับกิฟแล้วก็กิฟสามารถทำได้นะคะ ก็พูดถึงปัจจุบันนี้นะคะกิฟน้ำหนักอยู่ที่ 70 เมื่อเช้าทางช่างอยู่ที่ประมาณ 74.5 ก็คือตอนนี้น้ำหนักขึ้นนะคะ ไม่ใช่เพราะว่า โยโย่หรืออะไรนะเพราะว่ากิฟไม่ค่อยได้คุมอาหารแล้วก็ตอนนี้แบบชอบกินแป้งมากแบบพยายามกินแป้งตอนเย็นให้น้อยลงแล้วก็ มันก็ยังไม่ได้อยู่เหมือนช่วงนี้กิฟเรียนหนักมันก็เลยทำให้เป็นข้ออ้างหรือเปล่าไม่รู้มันทำให้กิฟเนี่ยค่อนข้างที่จะ ยังไงล่ะ หิวข้าวเหนื่อยก็เลยแบบชอบกินแป้งเยอะมากตอนนี้ก็เลยกะว่าเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยจะเริ่มลดน้ำหนักจริงจังอีกครั้งหนึ่งนะคะก็ถือว่าช่วงนี้ก็ถือว่าเป็นการเมนเทนสุขภาพตัวเองไปก่อนเนาะก็มาเข้าเรื่องของการออกกำลังกายเลยนะคะเรื่องของการออกกำลังกายของกิฟเท้าความไปเมื่อประมาณ 6-7-8 เดือนที่แล้วนะคะกิฟ ออกกำลังกายเริ่มต้นด้วยวิธีการเล่นฮูลาฮูปค่ะฮูลาฮูปห่วงใหญ่ๆประมาณหนัก2กิโลเป็นฮูลาฮูปน้ำนะคะกิฟใช้วิธีนั้นเพราะว่ากิฟขี้เกียจกิฟไม่รู้จะเริ่มต้นยังไงนะคะก็เลยคิดซะว่าดีกว่านอนเฉยๆก็ลุกมาออกกำลังกายด้วยการเล่นฮูลาฮูปก็เล่นครั้งละประมาณ ครึ่งชั่วโมงนะคะแล้วก็พอหลังจากนั้นก็มีการเวทของกิฟก็คือยกดัมเบลเล่นๆแบบยกท่าอย่างนี้ยกแบบนี้เข้าตัวยกเหวี่ยงไปข้างหลังก็ดูท่าตามอินเทอร์เน็ตตาม YouTube ปกตินะคะแล้วก็พอหลังจากเล่นฮูลาฮูปมาก็เริ่มมีท่าออกกำลังกายเป็น squat เป็นย่อขาครึ่งตัวนู่นนี่นั่นนั่นนู่นนี่เยอะแยะมากมายเป็นท่าทั่วๆไปที่กิฟรู้สึกว่าทำแล้วไม่เหนื่อยจนเกินไปแล้วก็รู้สึกว่าร่างกายตัวเองรับได้นะคะพอหลังจากนั้นกิฟก็ เริ่มมาแอโรบิกตาม YouTube ก็เป็นแอโรบิกของเกาหลีนะคะก็พิมพ์ไม่ได้เลยว่าคลิป แอโรบิกเกาหลีอะไรแบบนี้มันก็น่าจะขึ้นเลยแอโรบิก30 นาทีมันก็จะขึ้นให้เป็นแอโรบิกของเกาหลีก็เหนื่อยมากเหงื่อท่วมตัวแบบครั้งแรกๆเนี่ยไม่จบคลิปทำไม่จบคลิปเพราะว่ามันค่อนข้าง เหนื่อยมากท่าไม่โหดหรอกแต่เหมือนเป็นท่าซ้ำๆที่แบบใช้ความอดทนของร่างกายนะคะก็พอหลังจากนั้นกิฟก็มาเล่น T25 พิมพ์ไปว่า T25 มันจะเป็นคลิปอาจารย์ฝรั่งนะคะมาสอน ยังไงถ้ากิฟ ไม่รีบหรือว่าไม่รีบหรือมีเวลาในการลงคลิปนี้ให้กิฟจะแปะลิงก์ไว้ให้ใน description box ข้างล่างนะคะก็เดี๋ยวกิฟจะหาลิงก์ไว้ให้แล้วก็ พอออกกำลังกาย T25 ก็ช่วงหลังๆมาเนี้ยก็จะใช้ T25 เป็นหลักแล้วก็แต่ถ้าพูดหลังๆเลยตั้งแต่ช่วงประมาณพฤศจิกาธันวามกราเข้าถึงกุมภาพันธ์เนี่ยกิฟไม่ได้ออกกำลังกายเลยเพราะว่า1กิฟเปิดเทอมปี3มาเนี่ย ปี3เทอม2มาเนี่ยกิ๊บค่อนข้างโหดกับการเรียนมากแบบ กิ๊บสังเกตว่ากิ๊บจะบ่นเกือบทุกคลิปว่ากิ๊บเรียนหนักคือเรียนหนักมากจริงๆ แบบเรียนแค่3วันก็จริงแต่คือแบบไอ้4วันที่เหลือกิ๊บก็ต้องปั่นการบ้านทำงานรายงานวิจัยทำงานเกี่ยวกับพวกออกอีเวนต์อะไรพวกนี้คือกิ๊บเรียนบริหารมันจะต้องทำเอกสารพวกรายงานอะไรเงี้ยเตรียมตัว present เตรียมตัวสอบเนี่ยเดี๋ยว น่าจะหลังๆไม่แน่ใจว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยกิ๊บจะได้ทำคลิปให้ทุกคนดูหรือเปล่าเพราะว่า ปลายเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยวันที่7ที่8เนี่ยกิ๊บจะสอบ midterm แล้ว midterm ปี3เทอม2แล้วนะคะก็อาจจะไม่มีเวลามาทำคลิปให้มันก็เป็นส่วนหนึ่งที่แบบทำให้กิ๊บกลับมาจากเรียนเนี่ยกิ๊บก็ไม่มีแรงที่จะออกกำลังกายเพราะว่ากิ๊บต้องนั่งรถไปกับบ้านกับมหาลัย วันหนึ่งชั่วโมงกว่ากับ2ชั่วโมงไปกับ 3-4 ชั่วโมงเลยคือกิ๊บแบบล้ามากร่างกายแบบไม่ไหวอะไรเงี้ย กิ๊บก็เลยจะเน้นที่การเดินให้มากขึ้นช่วงหลังมานี้ค่ะเดินให้มากขึ้นแล้วก็ อะไรล่ะ คุมอาหารแต่หลังๆก็มีหลุดอย่างที่บอกไปว่าหลุดเรื่องแป้งนะคะหลุดเยอะมากเพราะว่ากลับมาคือมันหิวแล้วก็แบบกิ๊บพยายามจะอัดโปรตีนให้หนักคือแบบเช้าก็จะกินข้าวต้ม ไข่ กลางวันก็จะปล่อยฟรีแต่ก็จะพยายามกินแป้งให้น้อยลงแล้วก็เลือกผัดๆทอดๆให้น้อยลงแล้วก็เย็นเนี่ยก็จะกินข้าวบางครั้งก็2ทัพพีเลยแบบคือมันหิวอะทุกคนแบบเข้าใจไหมแล้วก็แบบกินอกไก่ต้มมาทำเหมือนข้าวมันไก่แล้วก็เพิ่มไข่เข้าไปอีกเพราะกลัวว่ามันจะไม่อยู่ท้องแบบกลัวหิวกลัวแบบร่างกายแบบ ต้องการแล้วจะกินขนมขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแต่บ้านกิ๊บจะไม่ซื้อขนมติดไว้เลยนะจะติดเป็นผลไม้ไปซะส่วนใหญ่ แล้วก็ การออกกำลังกายของกิ๊บเนี่ย กิ๊บ เน้นเพิ่งจะมาเน้น weight ช่วงประมาณเดือนตุลาปีที่แล้วอะไรแบบเนี้ยไม่นานนะคะคือไม่ได้เล่น weight นานมากเท่าไหร่แต่สิ่งที่ทุกคนควรทำเลยก็คือเน้น weight เน้น bodyweight cardio เนี่ยก็ต้องมีร่วมด้วยแต่ว่าก็ต้องเน้น weight ด้วยเพราะว่าส่วนหนึ่งที่ร่างกายจะเผาผลาญพลังงานได้มากเนี่ยก็มาจากมวลกล้ามเนื้อที่มากขึ้น กิ๊บที่แรกกิ๊บจะทำวันนี้กิ๊บจะทำคลิปว่าทำไมถึงไม่ควรลดน้ำหนักเร็วๆ คือกิ๊บจะพูดแซมๆไปในคลิปนี้นะคะก็คือ กิ๊บไม่แน่ใจว่ากิ๊บไปฟังหรือไปอ่านอะไรมาไม่แน่ใจว่า ข้อความที่จะพูดต่อไปนี้มันถูกต้องหรือเปล่านะคะก็คือไปฟังหรือไปอ่านมานานมากแล้วแต่ไม่แน่ใจว่าจำมาจากไหนก็ขออภัยด้วยนะคะถ้าเป็นผิดพลาดหรือว่าข้อมูลมาจากใครแล้วกิ๊บลืมให้เครดิตนะก็คือกิ๊บได้ยินเสียงมอไซค์กิ๊บได้ยินมาว่าฟังมาว่า10 กิโลแรกของน้ำหนักตัวที่ลดลงไปก็คือน้ำในร่างกายแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นกล้ามเนื้อหรือไขมันที่ลดลง ถ้าไขมันลดลงก็ดีไปแต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อที่ลดลงก็แย่เพราะว่าเมื่อกล้ามเนื้อลดลงแล้วหลังจากนั้นการลดน้ำหนักในเดือนต่อๆไปในกิโลต่อๆไปมันจะลดยากนะคะ ทำไมถึงลดยากเพราะว่ากล้ามเนื้อของเรานะคะจะใช้พลังงาน คือถ้ายิ่งมีกล้ามเนื้อมากระบบเผาผลาญ กิ๊บจะพูดยังไงดีกิ๊บไม่แน่ใจว่าสิ่งที่กิ๊บพูดในเรื่องนี้ที่มันเป็นทฤษฎีอ่ะกิ๊บจะพูดถูกไหมแต่ว่าถ้าผิดกิ๊บขออภัยด้วยนะคะแต่คือประมาณคร่าวๆประมาณว่าถ้ามีกล้ามเนื้อเยอะอ่ะ ร่างกายก็จะใช้พลังงานเยอะ เมื่อกล้ามเนื้อเยอะน้ำหนักก็จะเยอะ คือมวลน้ำมันมวลไม่ใช่มวลน้ำมันมวลไขมันกับมวลกล้ามเนื้อมันต่างกัน คือน้ำหนักของกล้ามเนื้อเขาจะน้อยแต่ว่าน้ำหนักของกล้ามเนื้อเขาจะหนักมากกว่าไขมันแต่กล้ามเนื้อเขาจะชิ้นเล็กกว่าไขมันทุกคนเข้าใจไหมคะ สมมุติว่า อันนี้คือไขมัน ไม่ใช่อันนี้คือกล้ามเนื้อแต่อันนี้คือไขมันกิ๊บไม่ได้จะมาโฆษณานะคือกิ๊บจะยกตัวอย่างอันนี้คือกล้ามเนื้อแต่อันนี้คือไขมันแต่อันนี้จะหนักกว่าอันนี้เข้าใจไหมคะคือตัวกล้ามเนื้อเขาจะหนักกว่าไขมันมันก็เลยทำให้การลดน้ำหนักเนี่ย ถ้าเราลดได้เร็ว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 เนี่ยส่วนใหญ่จะเป็นกล้ามเนื้อที่สลายไปไม่ใช่ไขมัน คือกล้ามเนื้อถ้า จะพูดยังไงเหมือนว่ากล้ามเนื้อเนี่ยเขาจะสลายได้ง่ายกว่าไขมันนะคะแล้วก็ มีพี่ที่รู้จักเนี่ย จะพูดยังไงไม่เอ่ยชื่อดีกว่าเอาเป็นว่าเป็นพี่ที่กิฟรู้จักเนี่ยเขาภูมิใจกับการที่ว่า2 เดือน3 เดือนเขาลดน้ำหนักไปได้20 กว่าโล แต่คือแบบทุกคนอย่าลืมคิดว่าไอ้ที่ลดไปอ่ะ คุณลดยังไงคุณทานน้อยไหมคุณออกกำลังกายหรือเปล่าคุณทานยาหรือเปล่าและไอ้ที่ลดไปเนี่ยเป็นน้ำเป็นไขมันหรือเป็นกล้ามเนื้อถ้าเป็นไขมันก็อย่างที่พูดไปว่าก็ดีไปแต่ถ้าเป็นกล้ามเนื้อขึ้นมาเนี่ย มันจะแย่ในภายหลังดังนั้นกิฟถึงอยากให้ทุกคนนะคะที่ลดน้ำหนักให้มุ่งไปที่เวทแล้วก็เป็น เขาเรียก cardio ร่วม ไม่อยากให้ทุกคน cardio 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 วิ่ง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  การที่เรา cardio มากเกินไปเนื้อเราจะเหี่ยวตัวเราจะเหี่ยวแล้วทำไมกิฟถึงไม่อยากให้ทุกคนลดน้ำหนักเร็วๆ คือ คุณจะลดแบบสุขภาพไม่ดีอ่ะไอ้ที่ลดเร็วๆอ่ะมันต้องมีไม่กี่อย่างทานน้อยออกกำลังกายหนักเกินไปทานยาลดน้ำหนัก งดแป้งงดน้ำตาลไปเลยอะไรทำนองนี้แน่ๆซึ่งไอ้สิ่งที่กิฟพูดมาทั้งหมดเนี่ย มันเป็นสิ่งที่ร่างกายเราต้องใช้ปกติทานน้อยคุณทานแบบนี้ได้เรื่อยๆไหมคุณทานข้าววันละครึ่งทัพพีคุณทานข้าววันละมื้อหรือบางคนบอกอดมื้อเย็นคุณสามารถอดมื้อเย็นได้อีก20ปี30ปีหรือ40ปีหรือเปล่าก็ไม่ได้ แทนที่ว่าร่างกายของคุณจะเผาผลาญวันละ 1,500 แคลอรี่ก็กลายเป็นว่า คุณทานเหลือวันละ 1,000 แคลอรี่ร่างกายก็มันฉลาดค่ะมันก็ลดลงมาเหลือเผาผลาญวันละ 1,000 แคลอรี่พอคุณกิน 1,000 แคลอรี่ทำไมน้ำหนักถึงไม่ลด คุณก็พยายามลด ปริมาณข้าวลงไปลงไปเรื่อยๆไอ้ระบบเผาผลาญมันก็จะลดลงไปเรื่อยๆกลายเป็นการเผาผลาญพลังงานพังระบบเผาผลาญในร่างกายพังไป ดังนั้นเราต้องกินให้ปกติกินมื้อเช้าให้หนักมื้อกลางวันให้เบาลงมื้อเย็นต้องทานแป้งแต่ทานแป้งในรูปแบบที่ว่าข้าวครึ่งทัพพีหรือขนมปัง1แผ่นคือให้มีสารอาหารครบ5หมู่ในทุกๆมื้อในการทานอาหารแต่ว่ามื้อเช้าเนี่ยหนักได้ หนักในที่นี้หมายถึงว่าบางครั้งกิ๊บก็กินหนักแบบ ในพวกอาหารทอดอาหารอะไรแบบนี้กิ๊บก็จะหนักในมื้อนั้น แต่บางครั้งก็เลี่ยงที่จะไม่กินเลยก็มีนะคะมื้อเย็นเนี่ยกิ๊บก็จะพยายามเลี่ยงของมันของเค็ม เพราะว่ามื้ออื่นเราจะทานมันไปแล้วกิ๊บจะให้มื้อกลางวันเนี่ยเป็นอาหารมันๆได้บ้างเพราะว่ากิ๊บไม่ได้ทำอาหารทานเองนะคะ พูดถึงเรื่องคลิปนี้จะมาเรื่องออกกำลังกายก็วกไปเรื่องกินอีกเพราะว่าเรื่องกินกิ๊บรู้สึกว่าเรื่องกินมันสำคัญมากๆมันค่อนข้าง เซนซิทีฟอะมันอ่อนไหวกับการที่จะพูดถ้าคุณกินเค็มมากไปร่างกายบวมน้ำน้ำหนักคุณก็ขึ้น หลายๆอย่างมันเป็นองค์ประกอบกิ๊บอยากจะทำคลิปออกมาให้เยอะๆแล้วก็พูดออกมาให้ละเอียดแต่ว่ากิ๊บก็อย่างที่บอกไปว่าไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าในคลิปคลิปนึงเนี่ยกิ๊บจะพยายามทำให้มันครบที่สุด การลดน้ำหนักของกิ๊บเนี่ยการออกกำลังกายที่กิ๊บพูดถึงเนี่ยกิ๊บอยากให้ทุกคนสามารถทำแบบมีความสุขอย่างตอนกิ๊บออกกำลังกายด้วย ฮูลาฮูปเนี่ยกิ๊บรู้สึกว่ากิ๊บมีความสุขกับมันแต่ถามว่าทำไมตอนนี้กิ๊บถึง เลือกที่จะไม่ได้เล่นฮูลาฮูปแล้วเพราะว่าเหมือนแบบว่ากิ๊บเคยไปอ่านมาว่าฮูลาฮูปไม่ค่อยช่วยกระโดดตบดีกว่า มันช่วยแค่เอวข้อแต่เรื่องเอวข้อนี่จริงนะคะฮูลาฮูปเนี่ยช่วยได้แล้วก็เหมือนมีงานเหมือนมีคนพูดไม่แน่ใจว่ามีงานวิจัยรองรับหรือว่ามีเรื่องจริงอะไรรองรับหรือเปล่า ว่าพอเล่นมากๆหรือว่าเล่นในระยะเวลาที่นานเกินไปเนี่ยจะทำให้กระดูกหรือว่าอะไรสักอย่างกระดูกสันหลังหรือซี่โครงหรืออะไรสักอย่างเคลื่อนได้อะไรเงี้ยกิ๊บก็เลยกลัวในจุดนี้ก็เลยเลิกเล่น แต่ถามว่ากล้าที่จะกลับไปเล่นไหมก็เล่นก็อยากเล่นเหมือนกันเพราะอยากเอวเล็กแต่กิ๊บรู้สึกว่า คืออยากให้ทุกคนมีความสุขกับการออกกำลังกายแบบไหนให้ทำไปเลยแล้วก็อยากให้เน้นที่ body weight ด้วยถ้าคุณมีความสุขกับการที่จะได้ตีแบดคุณก็ตีแบดแต่การตีแบดในที่นี้อาจจะเพิ่มความเข้มข้นอาจจะมีการวิ่งแบบยกซ้ายยกขวากระโดดตบนู่นนี่นั่นบ้างแล้วก็ถ้าคุณชอบว่ายน้ำคุณอาจจะว่ายน้ำให้นานไหมหรือว่าว่ายให้เร็วหรือว่ามีการตีขานู่นนี่นั่นเดินในน้ำออกกำลังกายในน้ำก็ช่วยได้ถ้าคนที่เริ่มจากน้ำหนักตัวมากๆกิ๊บแนะนำให้ว่ายน้ำถ้าว่ายน้ำไม่ได้อาจจะเป็นปั่นจักรยาน ถ้าปั่นจักรยานไม่ได้อีกก็ เป็น cardio เบาๆไปก่อนพอน้ำหนักเริ่มอยู่ตัวก็เริ่มเป็นวิ่งเป็น อะไรอะยังไงก็คือแบบที่กิ๊บรู้สึกว่าดีสุดๆเลยก็อาจจะเป็นว่ายน้ำแต่อย่างกิ๊บเนี่ยที่หมู่บ้านไม่มีสระว่ายน้ำแล้วก็กิ๊บก็ไม่มีเวลาไปว่ายน้ำกิ๊บก็จะออกกำลังกายตามคลิปใน YouTube ก็สามารถลองหาคลิปใน YouTube ได้นะคือแบบเลือกที่แบบมันไม่ได้โหดมากแบบไม่ใช่ HIIT อะ HIIT นะคะที่เป็นการออกกำลังกายแบบ HIIT เนี่ย จะเป็นการออกกำลังกายที่ค่อนข้างใช้ความเข้มข้นสูงแล้วก็ออกค่อนข้าง hardcore สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายเริ่มลดน้ำหนักถ้าคุณออกแบบโหดๆเกินไปเนี่ยคุณอาจจะท้อในจุดนี้แล้วมันจะทำให้การออกกำลังกายเนี่ยไม่ยั่งยืนกิ๊บแนะนำให้ลองหาคลิปที่แบบ รู้สึกว่าดีโอเคสำหรับตัวเองนะคะก็เลือกคลิปนั้น สลับกันไปถ้าไม่ซ้ำคลิปไม่ซ้ำจะได้เวลาออกกำลังกายเนี่ยจะได้เขาเรียกแบบไม่เบื่อไม่จำเจอย่างกิ๊บเนี่ยกิ๊บจะไม่ค่อย หมาเห่าอีกแล้ว <laughs> กิ๊บจะไม่ค่อยชอบออกกำลังกายที่มันแบบ เขาเรียกว่าไง คลิปซ้ำๆเดิมๆพอกิ๊บรู้สึกเบื่อท่า ยังไงกิ๊บจะแปะคลิปลิงก์คลิปให้แล้วกันนะคะจะพยายาม มีเรื่องอะไรเกี่ยวกับเริ่มออกกำลังกายอีกอะ น่าจะพูดเกือบหมดแล้วนะของกิฟอะ คือถ้าออกกำลังกายอะมัน ค่อนข้างฟรีสไตล์แล้วแต่คนชอบ กิฟขอร้องว่าการลดน้ำหนักกับกิฟถือว่ากิฟมาทำ YouTube ตอนนี้กิฟก็ถือว่าเหมือนกิฟสร้างแคมเปญขึ้นมาสักแคมเปญหนึ่งเป็นโครงการโครงการหนึ่งที่อยากจะเชิญชวนทุกคนมาลดน้ำหนักไปพร้อมๆกิฟถึงแม้ว่าตอนนี้น้ำหนักกิฟจะขึ้นนะคะทุกคน กิฟก็อยากจะเชิญชวนทุกคนมาออกกำลังกายกับกิฟมาลดน้ำหนักไปพร้อมๆกันเราต้องลดน้ำหนักแบบสุขภาพที่ดีลดน้ำหนักในที่นี้ไม่ใช่ลดน้ำหนักบนตาชั่งแต่เราจะลดน้ำหนักด้วยการลดไขมันในร่างกายลดไขมันไม่ใช่ลดกล้ามเนื้อเราจะเขาเรียกว่าอะไรเป็นคนที่ลดน้ำหนักอยากสุขภาพที่ดีมีกล้ามเนื้อกิฟไม่ได้อยากโหมีร่องซิกแพคถามว่าอยากมีไหมก็อยากมีนิดๆไม่ได้อยากมีกล้ามแบบโอ้โหอะไรแบบนี้แบบถอดเสื้อออกมาแล้วแบบกล้ามขึ้นอะไรเงี้ยแต่แค่อยากเป็นคนหุ่น firm ๆที่แบบไม่ได้แบบไขมันเหลวๆตัว ลดแบบ ที่สามารถลดไปได้อีก3ปี2ปีเมื่อน้ำหนักถึงจุดจุดหนึ่งที่สมมติว่าถ้าน้ำหนักคุณถึงจุดหนึ่งที่คุณพอใจก็สามารถทานอาหารแบบนั้นไปเรื่อยๆตลอดชีวิตออกกำลังกายแบบนั้นไปเรื่อยๆตลอดชีวิตอยากให้ทุกคนทำมันเป็นกิจวัตรไม่ใช่ทำแล้วพอถึงสมมติวันหนึ่งกิฟหนักถึง50ตามเป้าหมายที่ใหญ่สุดของกิฟที่กิฟตั้งไว้เนี่ยแล้วกิฟจะกลับไปกินผัดกะเพราเหลวผัดกะเพราน้ำมันเยิ้มๆ กินนู่นกินนี่ถามว่ากินได้ไหมอย่างที่กิฟพูดไปในคลิปเรื่องอาหารสามารถกินได้แต่ไม่ใช่ทุกมื้อเพราะว่าอะไรน้ำมันไม่ใช่สิ่งที่ดีต่อร่างกาย แต่มันก็เป็นสิ่งที่ร่างกายขาดไม่ได้เหมือนกันนะคะในจุดนี้อยากให้ทุกคนทำความเข้าใจ ก็คลิปนี้คิดว่ามันยาวมากแล้ว กิ๊ฟอยากให้ทุกคน ลดแบบอย่างที่บอกไปว่าลดให้เป็นนิสัยลดให้เป็นกิจวัตรนะคะ ในคลิปหน้า กิ๊ฟอาจจะมาแนะนำแอปพลิเคชันที่ใช้ในการลดน้ำหนักหรือว่ากลับมาพูดเรื่องอาหารอีกเพราะกิ๊ฟรู้สึกว่ากิ๊ฟอยากพูดเรื่องอาหารมากมันค่อนข้าง เป็นเรื่องที่ เยอะมันพูดอีกหลายคลิปก็ไม่น่าจะจบสำหรับเรื่องอาหารนะคะก็ไว้คลิปหน้าเจอกันสำหรับคลิปนี้กิ๊ฟอยากจะฝากทุกคนนะคะว่าให้ค่อยๆลดอ้ออีกอย่างหนึ่งที่สำคัญใครที่ดูคลิปนี้นะคะกิ๊ฟอยากแนะนำว่าให้ทุกคนลด1เดือนไม่เกิน4กิโลนะคะ4กิโลกิ๊ฟรู้สึกว่ามันเป็นเดือนหนึ่ง4กิโลก็จะอยู่ที่ประมาณอาทิตย์ละกิโล ให้มันอยู่ในประมาณนี้ไม่ต้องรีบลดโอ้โหเดือนละ8โล10โลไม่ต้องขนาดนั้นค่อยๆลดไปให้มันยั่งยืนให้มันมีความสุขได้กินอาหารที่เราเคยกินได้ไปกินพิซซ่าอย่างที่เราเคยกินน้ำหนักมันจะลดสักเดือนละ2โลเดือนละ1กิโลหรือว่าเดือนละ 3-4 กิโลแต่ถ้าเราได้กินพิซซ่าบ้างได้กินไก่ทอดบ้างได้กินฮอทดอกได้กินนู่นนี่นั่นบ้างแล้วเรามีความสุขแล้วเราสามารถลดไปได้เรื่อยๆเราก็สามารถทำมันไปได้เรื่อยๆต่อๆไปอย่างกิ๊ฟตอนนี้ไม่ได้ลดสักกิโลเลยแถมเพิ่มอีกกิ๊ฟก็รู้สึกแบบ เออวะไม่เป็นไรเพราะว่าค่อยๆลดไปเนาะทุกคนขึ้นบ้างลดบ้างเอาให้มันเป็นเรื่องปกติของคนเรานะคะก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะอยากให้กิ๊ฟทำคลิปอะไรหรือว่าในหัวข้อ playlist ลดน้ำหนักเนี่ยอยากให้กิ๊ฟทำอะไรสามารถเมนได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างหรือสามารถเข้าไปสอบถามพูดคุยกันได้ที่ Facebook Fanpage นะคะชื่อเดียวกับช่อง Channel ใน YouTube เลยค่ะแต่ถ้ากิ๊ฟตอบช้าก็ต้องขออภัยล่วงหน้านะคะเพราะอย่างที่กิ๊ฟบอกไปว่ากิ๊ฟติดเรียนนะคะก็อาจจะตอบช้าบ้าง คำถามที่เข้าไปถามกิ๊ฟเนี่ยกิ๊ฟอยากจะให้เจาะจงนิดนึงว่าอาจจะแบบถ้ามีคนถามเรื่องคลิปลดน้ำหนักอะไรเงี้ยกิ๊ฟอยากให้ทุกคนได้ลองหาเองก่อน หรือว่าไม่ใช่เข้าไปถึงแล้วไปถามกิ๊ฟว่าลดน้ำหนักยังไงดีคะกิ๊ฟอยากให้ทุกคนลองหาข้อมูล แล้วก็อยากให้ดูคลิปกิ๊ฟไปเรื่อยๆก่อนว่า คลิปของกิ๊ฟเนี่ย ขาดตกยังไงให้มาถามอะไรอย่างเงี้ยกิ๊ฟก็จะช่วยแนะนำให้ได้นิดๆหน่อยๆเพราะว่ากิ๊ฟไม่ได้เก่งไม่ได้แบบเก่งเรื่องวิชาการคลิปแต่ละอย่างที่กิ๊ฟเอามาพูดใน YouTube เนี่ยกิ๊ฟพูดจากประสบการณ์ตัวกิ๊ฟเองนะคะกิ๊ฟถึงได้พูดได้ ก็ประมาณนี้เนาะแล้วก็ใครที่จะเข้าไปติดตามยาวเลย เข้าไปติดตามไลฟ์สไตล์กันนะคะ เข้าไปได้ที่ Instagram นะคะ kotcharr.r นะคะ เข้าไปติดตามกันได้ แล้วก็ ถ้าใครที่ไม่อยากเข้าไป Facebook Fanpage หรือว่าไม่ค่อยได้เล่นกันเนี่ย ก็สามารถเมนได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ หรือว่าอยากแนะนำติติงอะไรกันเมนได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างนะคะ จะพยายามปรับปรุงแก้ไขให้นะคะ อยากให้ทำคลิปยาวขึ้นหรือว่าสั้นลงยังไงบอกได้เลยนะคะ ก็คลิปนี้กิ๊ฟขอขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่โหมแบบตอนนี้ subscriber ของกิ๊ฟเพิ่มขึ้นเร็วจนกิ๊ฟตกใจเพราะว่ากิ๊ฟทำ channel มาแบบเป็นปีแล้ว คนติดตามเพิ่ง200แล้วก็พอหลังจากที่กิ๊ฟลงคลิปลดน้ำหนักไปเนี่ยแล้วกิ๊ฟก็ไปฝากไว้ที่กลุ่มกลุ่มนึงนะคะเดี๋ยวกิ๊ฟจะมาพูดเป็นกลุ่มที่กิ๊ฟอยากให้ทุกคนที่เข้ามาดูช่อง channel ของกิ๊ฟเนี่ยได้ไปอยู่ในกลุ่มนั้นเหมือนกันจะมาพูดในคลิปถัดๆไปนะคะ เข้ามา subscriber กิ๊ฟ ตามกันมานะคะ จากคลิปนั้นก็ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ ที่ ถูกใจในคลิปของกิ๊ฟนะคะ ก็อยากให้กิ๊ฟปรับปรุงหรือว่าข้อมูลที่กิ๊ฟพูดไปเนี่ยมันผิดพลาดยังไงเมนได้ที่กล่องคอมเมนต์เพื่อที่จะให้คนที่เข้ามาดูเนี่ยได้รู้ว่าข้อมูลที่กิ๊ฟพูดไปผิดถูกยังไงนะคะ เข้ามาแนะนำหรือว่าใครลดน้ำหนักไปยังไงแล้วบ้างสามารถเข้ามาพูดคุยกันได้ เข้ามาแชร์ประสบการณ์กันได้เลยนะคะ หรือใครมีเมนูอร่อยๆที่อยากให้ทำกันเนี่ยก็สามารถมาเมนได้ที่กล่องคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ เข้ามาพูดคุยกันให้เหมือนเป็นครอบครัวครอบครัวเดียวกันเป็นเพื่อนกันนะคะ เข้ามาแลกเปลี่ยนทัศนคติกันได้นะคะสำหรับวันนี้กิ๊ฟขอขอบคุณทุกคนอีกครั้งนะคะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยด้วยนะคะ อย่าลืมกดไลค์แล้วกด subscribe กดแชร์ กดติดตามกันไว้ด้วยนะคะ กด subscribe ข้างไหนน่าจะข้างนี้นะคะ ติดตามกันไว้ด้วยนะคะ วันนี้ขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันใหม่ EP 5 นะคะ คลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ